สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำนมข้นหวานจากนมโรงเรียนสำหรับรับประทานเองที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ ตัวนมข้นของเราก็จะมีความหอมหวานมันอร่อยไม่แพ้ยี่ห้อดังเลยนะคะ ที่สำคัญคือใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่าง เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมของเรานะคะ เราก็จะใช้นมโรงเรียนอยู่ที่ 800ml น้ำตาลทราย 300 กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะตั้งกระทะ ใส่นมโรงเรียนลงไป 800ml สำหรับนมนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นนมยี่ห้ออื่นก็ได้ แล้วแต่ที่เราสะดวกเลยค่ะ แต่ว่าต้องเป็นนมรสจืดนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอเราใส่นมลงไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทราย 300 กรัมลงไป ความหวานเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวต่อด้วยไฟกลางเป็นเวลา 20 นาที หรือจนกว่านมของเราจะงวดลง ระหว่างที่เคี่ยวเราก็คนหม้อตลอดเวลาด้วยนะคะ ค่ะพอเราเคี่ยวต่อมาเรื่อยๆด้วยไฟกลางเป็นเวลา 20 นาทีค่ะ นมของเราก็ งวดลงมาเหลือครึ่งนึงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปครึ่งช้อนชา เวลาเราใส่ก็จะมีฟองฟูๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะปรับไฟในการใช้ไฟอ่อนในการเคี่ยวนะคะ การใส่เบกกิ้งโซดาก็จะทำให้นมข้นของเรามีเนื้อที่ฟูเงาสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เป็นเวลา 7 นาที เพื่อให้นมของเรามีความเหนียวข้นขึ้นค่ะ ระหว่างที่เคี่ยวเราก็หมั่นคนหม้อตลอดเวลานะคะ ค่ะสำหรับนมข้นของเราเคี่ยวต่อมาเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนก็ครบเวลา 7 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปิดแก๊สค่ะ เราจะทำการคนดูนะคะว่านมข้นของเราเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ ก็จะใช้วิธีปิดแก๊สแล้วก็คนดูค่ะ วิธีสังเกตนะคะ เราก็จะตักขึ้นมาดู ถ้าน้ำไหลช้าแบบนี้ก็แสดงว่าเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะถ้าใครอยากได้เหนียวข้นกว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็เคี่ยวต่ออีกสักประมาณ 3-5 นาทีนะคะ พอเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการเราก็พักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ หลังจากที่เขาเย็นสนิทเขาก็จะมีความเหนียวข้นขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ เนื้อนมข้นก็จะเหนียวข้นประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากให้เนื้อเนียนสวยเราก็นำไปกรองด้วยกระชอนตาถี่สักหนึ่งรอบนะคะ ส่วนวิธีเก็บรักษาค่ะ เราก็นำไปใส่กระปุกไว้ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นไว้สามารถเก็บไว้ได้นานจนกว่าเราจะทานหมดเลยนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำนมข้นจากนมโรงเรียนแบบง่ายๆ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ